สวัสดีครับเพื่อนๆตะลุยไอเดีย Channel ครับ วันนี้มีโต๊ะเลื่อยวงเดือนนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นของยี่ห้อ IMAX Powertool นะครับผม นี่ครับ เป็นโต๊ะเลื่อยวงเดือนขนาด แปด นิ้วนะครับ ขนาด แปด นิ้ว แล้วก็รายละเอียดคร่าวๆก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ครับ ใช้ไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ กำลังไฟอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับอ่า แล้วขนาดนะขนาดใบเลื่อยอยู่ที่ สองร้อย มิลลิเมตรนะครับผม นี่ครับ เป็นขนาดกลางนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ นี่ครับตัวจริงนะครับ อ่า สวยมากนะครับ มีที่ครอบนี่ครับ อ่า มีที่ครอบกัน เศษ อ่า เศษไม้นะครับ เศษขี้เลื่อยกระเด็นใส่ตาเรานะครับ นี่ครับ ขนาดนะครับ ขนาดใบมีดที่โผล่มาจากโต๊ะนะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาประมาณ ห้า เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ นะครับ แล้วก็ จะมีบาร์สไลด์นะครับ ให้เรานะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ ก็เวลาเราจะปรับระดับนะครับ ก็หมุนตัวนี้ครับ หมุนตัวนี้นะครับ จะมีอยู่สองด้านนะครับ ด้านนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ด้านนี้หนึ่งตัวนะครับ หมุนคลายน็อตออกนะครับ แล้วก็ขยับนะครับ ขยับเข้ามาตามนะครับ ตามจำนวนเซนที่เราวางไว้นะครับ สมมุติว่าเราจะตัดไม้นะครับ ตัดไม้ขนาดสิบเซนนะครับเนี่ยครับ จะมีไม้บรรทัดบอกตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะตัดไม้สิบเซนนะครับ เราก็ขยับตัวนี้ครับ บาร์ตัวนี้ครับ เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนน็อตให้แน่นแค่นั้นเองครับ อ่า และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ก็จะมีตัว ตัวจับสไลด์ให้นะครับ เป็นตัวบังคับไม้นะครับ ถอดออกได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้จะเกะกะก็ถอดออกนะครับ เราก็แค่เอาไม้มาทาบไว้ตรงนี้นะครับ อย่างตรงนี้เราก็เอาใส่ไว้ได้นะครับ มันจะมีช่องสไลด์ให้อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะนี่ครับ นี่ครับ ส่วนขนาดนะครับ ขนาดโดยรวมนะครับ ขนาดโดยรวมเนี่ยถ้ามองจากมุมนี้นะครับอ่ามองจากมุมนี้นะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างจากซ้าย มาขวานะครับ จะอยู่ประมาณนะครับสามสิบสามเซนติเมตรนะครับอ่า ความยาวก็คือ ความยาวด้านนี้ครับ มุมนี้ไปจนถึงมุมด้านหลังสุดนะครับ ความยาวของเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ส่วนความสูงนะครับ ความสูงจากระดับพื้นมาจนถึงขอบด้านบนนะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับผม ก็อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ เป็น โต๊ะเลื่อยวงเดือนขนาด แปด นิ้วขนาดกลางนะครับ ซึ่ง กระทัดรัดนะครับ สะดวกสบายนะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักโดยรวมก็ไม่หนักนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด กิโลแค่นั้นเองครับนะครับ ยกง่ายนะครับ เบานะครับเนี่ยครับ เบามากนะครับ พิเศษนะครับ พิเศษก็คือรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้สามารถปรับเอียงองศาของใบได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรา ส่วนวิธีการปรับเอียงองศาของใบเลื่อยนะครับ ให้เราหมุนตัวนี้นะครับ คลายน็อตนะครับ คลายน็อตไปด้านซ้ายนะครับนี่ครับ จะมีตัวหน้าและตัวหลังนะครับ ให้เราคลายน็อตไว้นะครับ อ่าตัวนี้ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ คลายน็อตนะครับ หมุนเสร็จนะครับ แล้วทำการปรับเอียงใบมีดนะครับ ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีตัวดูดนะครับ ดูดขี้เลื่อยนะครับ ดูดฝุ่นนะครับ นี่ครับ ที่เห็นท่ออยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราเลื่อยไม้นะครับ จากด้านบนนะครับ ฝุ่นละอองหรือว่าเศษ นะครับ เศษไม้นะครับ มันจะลงมาตามช่องนี้นะครับ แล้วก็ไหลมาตามลูกศรที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แล้วออกรูตรงนี้นะครับ เราสามารถจะต่อท่อได้นะครับ นี่ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับโต๊ะเลื่อยวงเดือนขนาด แปด นิ้วนะครับ ขนาดกลางของ I-MAX นะครับ นะครับ สวยกระทัดรัดนะครับ ปุ่มปิดเปิดก็ safe นะครับ safe มือเราเป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับแต่ละปุ่มนะครับที่ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ปุ่มเปิดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับปุ่มเปิดนะครับจะอยู่นะครับจะอยู่ต่ำกว่า ปุ่มปิดนะครับปุ่มปิดที่จะนูนนะครับ เพื่อป้องกันการเราไปปิดเปิดซ้ำนะครับนะครับและอย่างหนึ่งปุ่มตัวนี้ก็จะหุ้มเป็นยางนะครับ สามารถกันน้ำนะครับเวลามือเราเปียกน้ำอะไรเงี้ยเวลาเรากดนะครับ กดเข้าไปเนี่ยมันก็จะ safe นะครับ safe เรื่องไฟดูดให้เลยนะครับ เนี่ยครับปลอดภัยเป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์แถมนะครับนอกจาก ตัวช่วยจับสไลด์นะครับก็จะมี ตัวช่วยจับไม้ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับเอาไว้ดันไม้นะครับ ดันไม้ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่าการใช้งานนั้นสะดวกสบายนะครับและอีกอย่างนะครับราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ นะครับอยู่ที่โปรโมชั่นของแต่ละร้านด้วยนะครับเพราะว่า IMAX นะครับเป็นบริษัทใหญ่นะครับก็จะมี ตัวแทนจำหน่ายนะครับตัวแทนจำหน่ายนะครับซึ่งแต่ละร้านตัวแทนจำหน่ายก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเป็นต้นไปนะครับก็ไม่เกิน ออยู่ประมาณถึง สองพัน นิดๆแค่นั้นเองครับถูกมากนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ สนใจนะครับ โต๊ะเลื่อยวงเดือนขนาดแปดนิ้วของ IMAX นะครับก็สามารถเข้าแอป Shopee หรือ Lazada นะครับหรือว่าแฟนเพจ IMAX Powertool Thailand นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดแล้วก็แปะลิงก์ให้ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ โอเคนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับกับการรีวิวนะครับโต๊ะเลื่อยวงเดือนแปดนิ้วของ IMAX นะครับผม สวัสดีครับ